นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตถากลิงคลัตเถ ทุนวิทธพามณะคามวาสีชูโกนามะพรามโน ทิขาจาริยายะกหาปณสตัง ละทิตวาเอกัสมิง พรามณกุเล ทะเปตวาปุณธนังปะละเยสนัตถายะ คะโตตี ณบัดนี้อาตมาภาพจะได้รับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนาในเวสสันดรชาดกชูชกกัณฑ์ที่ 5 สืบอนุสนธิเทศนาต่อไป เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของพระพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ดำเนินความตามกระแสพระ วาละพระบาลีดังต่อไปนี้ ตถาปาเมื่อพระเวสสันดรราชฤาษีทรงผนวดบำเพ็ญเนกขัมมบารมีอยู่ณบริเวณเขาวงกตนั้น เอโกพามโน ยังมีพราหมณ์ผู้หนึ่งอยู่ในพราหมณคาม ชื่อทุนวิทะในแคว้นกลิงครัฐ ได้เที่ยวภิกขาจาร รวบรวมได้ทรัพย์100กหาปณะ จึงนำเอาทรัพย์นั้นไปฝากไว้แก่สกุลพราหมณ์แห่งหนึ่ง ส่วนตัวนั้นก็เที่ยวขอทานเขาสืบไป เมื่อชูชกพราหมณ์เที่ยวขอทานไปเป็นเวลาช้านานไม่กลับมา สกุลพราหมณ์ ผู้ฝากทรัพย์นั้น ต้องออกจับจ่ายใช้สอยเสียจนหมดสิ้น ภายหลังเมื่อชูชกนั้นกลับมาทวงถามหาทรัพย์ของตน สกุลพราหมณ์นั้นก็จนใจจึงต้องยกธิดาของตนผู้มีนามว่าอมิตดาให้แก่ชูชกพราหมณ์ โสตังคเหตวาฝ่ายชูชกพราหมณ์เมื่อได้ภรรยาผู้ยังสาวก็ดีใจ จึงมาสู่เรือนของตนในบ้านทุนวิทคาม ก็นางอมิตากุมารีนางเป็นผู้มีวัจจริยาเป็นอันดีได้ปฏิบัติชูชกพราหมณ์ผู้ สามีมิได้รังเกียจ พราหมณ์หนุ่มๆทั้งหลายเมื่อได้เห็นวัดจริยาของนางอมิตดา ต่างคนต่างพากันเสียใจพากันดุด่าภริยาของตนว่า เจ้าทั้งหลายจงดูเยี่ยงอย่างอมิตดาปนาซึ่งมีวัดจริยาเป็นอันดีปฏิบัติบำรุงสามีโดยไม่มีความรังเกียจ ส่วนเจ้านี้กระไรไม่เอาใจใส่ปฏิบัติบำรุงเช่นนางอมิตดาปนาบ้าง ครั้นกล่าวดังนี้แล้วก็ตีด่าภรรยาของตนด้วยประการต่างๆนางพรหมณีทั้งหลายเมื่อถูกสามีด่าตีดังนั้น ก็คิดกันว่าทั้งนี้เพราะนางอมิตดาผู้เดียวเป็นต้นเหตุ เราทั้งหลายจงช่วยกันขับไล่ไปเสียจากบ้านเถิด แล้วนางพรหมณีทั้งหลายก็ประชุมกันคอยนางอมิตดาอยู่ในที่ต่างๆมีท่าน้ำเป็นต้น ครั้นได้ประสบพบเห็นแล้วก็พากันห้อมล้อมด่าว่าด้วยประการต่างๆนานาตมัตถังปกาเสนโตสัทธาอาหะ ปางเมื่อ พระองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ จะทรงโปรดปรานแสดงอรรถนั้นให้ปรากฏจึงมีพุทธพจน์ตรัสเป็นพระคาถาว่า อาหุวาสิงกลิงเคสุชูชะโกนามะพรามโนตัสสาปิทหาราภริยานาเมนามิตา ปนาดังนี้เป็นต้น แปลความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายยังมีพราหมณ์ผู้หนึ่งนามว่าชูชก อยู่ในกลิงครัฐภริยาของพราหมณ์นั้นยังเป็นสาวอยู่มีนามว่าอมิตดา ครั้งนั้น นางพราหมณีทั้งหลายที่ไปสู่ท่าน้ำครั้นได้ประสบพบเห็นนางอมิตดาด้วยความแค้นเคืองที่ถูกสามีด่าจึงปริพาทว่า ดูก่อนอมิตดาปนา มารดาบิดาของเจ้าก็มิใช่เป็นข้าศึกศัตรูกับเจ้า และเจ้าก็ยังเป็นสาวพรหมจารีมีรูปโส อันโสภาไฉนเล่าบิดามารดาจึงให้ลูกสาวมีสามีชราค่ำคล้าประหลาดนัก บิดามารดาของเจ้ากระทำการไม่ดี ดูก่อนเจ้าอมิตดาปนา การอยู่ร่วมกับสามีที่ชราเช่นนี้จะน่าเป็นปีชื่นอกชื่นใจอะไร เจ้าตายเสียดีกว่าที่จะยอมมีผัวแก่ชราเช่นนี้เพราะยังเป็นสาวรุ่นดรุณีตั้งอยู่ในปฐมวัย จะเลือกสามีให้ดีอย่างนี้อย่างไรก็ย่อมได้ หรือว่าเป็นด้วย ผลอกุศลกรรมที่เจ้าได้ทำไว้ในปางก่อนเป็นประการใด เจ้าจึงมาได้สามีแก่ปานนี้ สามีที่แก่ชราอย่างนี้น่าจะอภิรมยินดีด้วยอย่างไร นางพรามณีทั้งหลายด่าปริพาทนางอมิตดาปนาต่างๆนานาด้วยความแค้นใจด้วยประการฉนี้ สาปริภาสังละพิตวา ครั้ง นางอมิตดาพรหมณีได้รับคำปริพาท ด่าเสียดสีจากนามพรหมณีทั้งหลายดังนั้น นางก็ได้รับความอับอาย จึงถือกระบอกน้ำเดินร้องไห้กลับมาสู่เรือนตน ครั้นชูชกพราหมณ์ร้องถามแต่ไกลว่า ร้องไห้เพราะอะไร นางจึงตอบว่าดูก่อนพราหมณ์ นางพรหมณีทั้งหลายต่างพากันมากุ้มลุมด่าว่าข้าพเจ้าที่ท่าน้ำนั้น เป็นทั้งนี้เพราะตัวท่านนี้เป็นคนแก่เฒ่าชรา ข้าพเจ้าจึงได้รับด่าว่าเสียดสีด้วยประการต่างๆ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะไม่ไปตักน้ำที่ท่าน้ำนั้นอีก เมื่อชูชกพราหมณ์ได้ฟังดังนั้น ก็ปลอบว่า ดูก่อนอมิตดา ตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าไม่ต้องลำบากไปตักน้ำ เป็นพนักงานของพี่ที่จะจัดหามาให้เองทุกสรรพสิ่ง เจ้าจงอยู่กับบ้านให้สบายใจเถิด นางอมิตดาจึงตอบว่า ข้าแต่พราหมณ์ที่ท่านกล่าวเช่นนี้ก็ดี แต่ทว่าสกุลใดที่ใช้สามีเช่น กับด้วยทาส สกุลนั้นย่อมไม่มีความเจริญ ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาถ้าท่านจะทำกระนั้น ข้าพเจ้าก็จะไม่ยินดีที่จะอยู่ร่วมเรือนกับท่านสืบไป ขอท่านจงไปหาทาสีทาสามาให้ข้าพเจ้าช่วงใช้ ข้าพเจ้าจึงจะยอมอยู่กับท่าน ขอท่านจงรู้ด้วยประการฉะนี้ ตังสุตวาชูชโก ฝ่ายชูชกพราหมณ์ ครั้นได้ฟังนางอมิตดากล่าวดังนั้น ก็จนใจหนักหนาจึงกล่าวต่อไปว่า ดูก่อนนางอมิตดา พี่นี้โง่เขลาเบาปัญญา ไม่มีศิลปวิชาใดๆ ทั้งไร้ธนสารทรัพย์ ยากจนทุกสิ่งเซ้น พี่จะไปหาทาสีทาสามาให้ น้องใช้ได้อย่างไร เจ้าอย่าเป็นทุกข์ โกรธพี่ไปเลยน้องอมิตดา พี่จะอุตสาหะพยายามบำรุงเลี้ยงน้องไป ไม่ให้อนาทรร้อนใจสิ่งใด ขอน้องจงอยู่ในบ้านเรือนให้ผาสุกสำราญใจเถิด สาปิตัสสะวัจนังสุตวา ฝ่ายนางอมิตดานั้น ครั้นได้สดับคำชูชกพราหมณ์สามีดังนั้น ด้วยอำนาจเทพยเจ้าดลใจให้บังเอิญระลึกถึงพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์เจ้าขึ้นมา จึงได้บอกกับพราหมณ์ว่า ดูก่อนท่านพราหมณ์ ข้าพเจ้าจะบอกเนื้อความที่ข้าพเจ้าเคยได้ยินมา เวสสันตโลราชา พระเวสสันดรถูกนรเทศออกจากพาลา ไปทรงผนวดบำเพ็ญพจน์ อยู่ณเขาวงกตพร้อมด้วยนางมัทรีและชาลีกันหา เท้าเธอประกอบด้วยศรัทธา ขอท่านจงไปขอสองกุมารกุมารีคือพระชาลีกันหามาเป็นทาสีทาสาของเราเถิด พระเวสสันดรนั้นเมื่อท่านเข้าไปทูลขอ คงจะทรง พระราชทานให้เป็น เที่ยงแท้ไม่ลำบากเลย ตังสุตวาชูชโกปี ฝ่ายชูชกพราหมณ์ครั้นได้ฟังน้ำคำของอมิตดา กล่าวให้ไปขอพระชาลีกันหาที่เขาวงกตดังนั้น จึงได้กล่าวตอบว่า ดูก่อนเจ้าอมิตดา พี่นี้เป็นคนชราทุกทรภาพแล้ว เขาวงกตนั้นอยู่ไกลแสนไกลจะไปอย่างไรได้ เจ้าอย่าโศกเศร้าเสียใจไปเลย พี่จะบำรุงเลี้ยงรักษาดูแลมิให้เจ้าอนาทรร้อนใจ นางอมิตดาพรามณีครั้นได้ฟังชูชกพราหมณ์ผู้สามีดังนั้น ก็โกรธเคืองขัดแค้นหนักหนาจึงกล่าววาจาประชดแดกดันว่าดูก่อนพราหมณ์ ท่านนี้เป็นคนขี้ขลาดแท้ ยังมิได้ทันแลเห็นป่าก็กลัวเสียแล้ว เปรียบเสมือนคนขี้ขลาดยังไม่ทันออกสู่สงคราม ยังมิทันได้กระทำยุทธนาการอันเลย ก็ยอมแพ้เสียแล้ว ดูก่อนพราหมณ์ถ้าท่านไม่ไปนำท่าทาสีทาสามาให้ข้าพเจ้าช่วงใช้ ข้าพเจ้าก็จะไม่อยู่กับท่าน ขอท่านจงรู้อย่างนี้ถ้าท่านมิได้กระทำตามถ้อยคำของข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้า จะกระทำความทุกข์อันใหญ่ให้เกิดแก่ท่าน เมื่อยามมีงานนักขัตฤกษ์ข้าพเจ้าจะแต่งตัวให้สะสวย เดินร่วมไปกับพราหมณ์หนุ่มให้สำราญใจท่านจะบังเกิดความทุกข์ใหญ่ เพราะพลัดพรากจากข้าพเจ้าถ้าท่านต้องการให้ข้าพเจ้าอยู่กับท่าน ก็จงรีบไปเขาวงกต ขอพระกัณหาชาลีมาให้เป็นทาสีทาสาของข้าพเจ้าเถิด ตังสุตวาพรามโนปี ฝ่ายชูชกพราหมณ์พอได้ฟังดังนั้น ก็หวาดหวั่นใจหนักหนา กลัวว่านางอมิตดาปนาจะหนีไปเสีย ด้วยชูชกพราหมณ์นั้นหลงไหลในภรรยาสาวเป็นกำลัง จึงกล่าวรับคำว่าดูก่อนอมิตดา เจ้าจงรับจัดเสบียงอาหารสำหรับเดินทางทั้งขนมแดกงาข้าวตังข้าวตากสตุผงสตุก้อน ตัวของพี่นี้จะรีบร้อนไปสู่ป่าเพื่อทูลขอชาลีกันหามาเป็นทาสเจ้าสองกุมารนั้นเมื่อเราไปขอมาได้แล้วก็จะบำรุงบำเรอเจ้าให้เป็นสุข ไม่ต้องเป็นทุกข์เรื่องการทำงานเจ้าจะมีความสุขสำราญใจในครั้งนี้แล สาปิขิปังปัฏฐยะ ปฏิยาเทวตา ฝ่ายนางอมิตดาพรามณีครั้นได้ฟังคำสามีดังนั้นก็ดีใจจึงจัดแจงถุงไถ่ใส่เสบียงให้พอแก่ประมาณ ฝ่ายชูชกพราหมณ์ก็คิดการซ่อมแซมเคหสถานให้แน่นหนามั่นคง หาน้ำหาฟืนมาเตรียมไว้ให้มากด้วยกลัวว่าเมียจะลำบากภายหลัง ตาปัสเวสังคเหตวา ส่วนตัวก็ถือเพศเป็นดาบสเพื่อความปลอดภัยแล้วก็อำลานางอมิตดามีหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาด้วยความอาลัยรักใคร่ แล้วชูชกพราหมณ์นั้นก็บ่ายหน้าไปสู่เขาวงกต เมื่อเห็นว่ามีประชาชนประชุมกันอยู่ณที่ใด พราหมณ์ชูชกก็เข้าไปไต่ถามว่า กุหิงเวสสันตโลราชา ท่านทั้งหลายทราบบ้างไหมว่าบัดนี้พระเวสสันดรเสด็จประทับอยู่แห่งใดขอท่านทั้งหลายจงกรุณาบอกแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ฝ่ายมหาชนทั้งหลาย ผู้ประชุมอยู่ในสถานที่นั้น ครั้นได้ฟังพราหมณ์ออกพระนามพระเวสสันดรต่างก็พากันโกรธแค้นจึงบริพาทว่า ดูก่อนพราหมณ์ท่านจะมาเบียดเบียนพระองค์อีกหรือ อตีทาเนนะ พระองค์ต้องทรงพลัดพรากจากพระนครก็เพราะทรงเหตุบริจาคทานคือคชสารตัวประเสริฐคู่พระบารมี พระองค์ต้องเสด็จจรีไปสู่ป่าพร้อมด้วยพระชายาและพระโอรสธิดา ท่านยังจะติดตามไปเบียดเบียนซ้ำรอยอีกหรือประการใด แล้วประชาชนต่างถือก้อนดินและก้อนไม้เป็นต้นไล่ทุบตีให้หนีไป เมื่อชูชกพราหมณ์หนีไปครั้งนั้นเทพยเจ้าก็เข้าดลใจ นำไปพบหนทางที่จะเข้าสู่เขาวงกต เมื่อจรลีไปทางมัคคา ก็ได้รับความลำบากอย่างสาหัส เมื่อเข้าไปถึงราวป่าอันบริบูรณ์ไปด้วยสัตว์ร้ายต่างๆ พราหมณ์ก็เดินพลางร้องไห้พลางด้วยความคิดถึงตัว พอดีกับสุนัขของเจตบุตรพรานไพรสุนัขทั้งหลายก็รุมกันล้อมจะกัดพราหมณ์เสียให้ถึงแก่ความตาย พราหมณ์ชูชกกลัวความตายก็ปีนหนีไปนั่งอยู่บนต้นไม้ เมื่อจะคร่ำครวญร้องไห้หาพระเวสสันดรด้วยหวังจะยึดเอาพระคุณเป็นที่พึ่งในยามยากจึงออกป่าเก่าลำพันว่า บุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง ซึ่งรู้จักพระเวสสันดรผู้เป็นพระบวรราชบุตรของพระเจ้ากรุงสัญชัยผู้องอาจ ผู้มีข้าศึกคือมัจฉริยะ อันพระองค์ทรงกำจัดให้พ่ายแพ้แล้ว พระองค์มีปกติประทานความสุขเกษมให้แก่ผู้ตกอยู่ในอันตรายเป็นที่พึ่งของยาจกทั้งหลาย อุปมาดุจพืชพันธุ์ซึ่งเป็นที่พึ่งแก่สัตว์ทั้งหลาย ถ้าบุคคลใด คือผู้หนึ่งรู้จักพระองค์ ก็ขอได้มีความเมตตาบอกมรรคาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ตัสสตังปริเทวะ นัสสัทธังสุตวาเจตปุตโต ฝ่ายนายเจตบุตรพานไพร ที่พระยาเจตราชทั้งหลายตั้งไว้เพื่อป้องกันรักษาแถบประตูป่าณครั้งนั้น เมื่อได้ยินเสียงร่ำพิไรของชูชกพราหมณ์ จึงค่อยแอบเข้าไปจนใกล้ เมื่อได้เห็นชูชกร่ำร้องให้พิไลวรถึงพระเวสสันดรดังนั้นก็โกรธจัด ด้วยคิดว่าพราหมณ์ชราผู้นี้ชะรอยจะตามมาขอพระนางมัทรีหรือพระกัณหาชาลีมั่นคง จึงก่งหน้าไม้แล้วมีวาจาร้องสำทับตะข้อขู่ว่า ดูก่อนพราหมณ์ ท่านจะติดตามมาเบียดเบียนพระเวสสันดรอีกหรือ พระองค์ต้องทรงพลัดพรากจากพารามาอยู่ป่าแล้ว ท่านยังมิวายที่จะตามมารบกวนณทัสสามิชีวิตตังเราจะไม่ไว้ชีวิตเจ้าจะยิงเจ้าให้ตายด้วย ลูกศรณบัดนี้ ตังสุตวาชูชโก ฝ่ายชูชกพราหมณ์ครั้นได้ฟังดังนั้นก็สะดุ้งตกใจ กลัวต่อความตายเมื่อคิดอุบายขึ้นได้เพื่อจะรักษาตัวรอดจึงได้กล่าวมุสาวาทหลอกลวงเจตบุตรพราหมณ์ไพว่า ดูก่อนเจตบุตรพราหมณ์ ท่านจงฟังคำเราก่อน พราหมณ์ผู้เป็นราชทูตถือพระราชสารนั้นเขาย่อมไม่ฆ่าตีตัวของเรานั้นเป็นราชทูตเพราะฉะนั้นไม่ควรที่ใครจะทำอันตรายข้อนี้เป็นโบราณประเพณี ดูก่อนเจตบุตรบัดนี้ชาวสีพีทั้งหลายเขาหายโกรธพระเวสสันดรแล้วพระบิดาก็ทรงปรารถนาที่จะให้ประสบพบพระราชโอรสทั้งพระมารดาก็ทรงชรา เหล่านี้เป็นราชทูตที่ทั้งสองพระองค์นั้นส่งมาเพื่ออัญเชิญพระเวสสันดรจะกลับไปยังพาลา ให้ทรงเสวยราชสมบัติดังก่อน ท่านจงรู้ด้วยประการฉะนี้เถิด ตถาเจตบุตโต ครั้งนั้นเจตบุตรพราหมณ์ภัยครั้นได้ฟังคำมุสาวาทของชูชกพราหมณ์ ก็มีความเชื่อถือสำคัญว่าเป็นความจริงจึงจับสุนัขทั้งหลายผูกไว้ แล้วเชิญพราหมณ์ลงจากต้นไม้จัดแจงโภชนาให้บริโภคแล้วจึงกล่าวปฏิสันถารปราศัยว่า ข้าแต่ท่านราชทูตท่านเป็นที่รักใคร่ของพระเวสสันดรจึงเป็นที่รักเคารพของข้าพเจ้าข้าพเจ้านี้ก็มีความสมนัตเป็นกำลังในการที่ได้ประสบพบท่านในครั้งนี้ เสบียงอาหารทั้งหลายขอท่านราชทูตจงเอาไปให้พอการอย่าเกรงใจ พระเวสสันดรราชฤาษีพระองค์เสด็จประทับณที่ประเทศใดข้าพเจ้าจะจัดการชี้แจงหนทางให้ท่าน ราชทูตไปสู่ประเทศที่นั้นด้วยความสวัสดีณกาลบัดนี้ อาตมาภาพรับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนาในเวสสันดรชาดกชูชกกัณฑ์ที่ 5ก็พอสมควรแก่เวลา ชูชกะคาถานิทิตัง ประดับปราไปด้วยพระคาถา79พระคาถา